สวัสดีครับกับผมนายธีรวัฒน์แนบทางดี ห้องคอทหกสิบทับสามครับ
สวัสดีครับ ผมนายพีรพัศ เสียงไพรพันธ์ ห้องคอทหกหนึ่งทับสามครับ
สวัสดีครับ ผมนายวีรภัทร สมบัติมาศครับ ห้องคอทหกสิบเอ็ดทับสามครับ
วันนี้พวกเราจะมาเสนอการพัฒนาเกม side scrolling ด้วยโปรแกรม Construct ทู ครับ
เมื่อเปิดเข้ามาหน้าแรกของตัวเกมนะครับ ก็จะพบกับหน้าเมนูของตัวเกม
ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ ปุ่มให้เลือกคือปุ่ม Play ปุ่ม Tutorial ปุ่ม Exit และปุ่มปิดเสียงนะครับ ซึ่งสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่เคยเล่นเกมผมแนะนำให้กดเข้าไปที่ปุ่ม Tutorial ก่อน เพื่อทำความเข้าใจวิธีการเล่นของเกมนะครับ เมื่อกดเข้ามาที่ Tutorial เราจะเจอหน้า Control ซึ่งเป็นหน้าอธิบายปุ่มต่างๆ ที่ใช้ในการควบคุมของตัวละคร เช่นปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี หน้าต่อไปจะเป็นการสอนวิธี Dash หรือพุ่งไปข้างหน้า โดยการกดปุ่ม Space Bar หน้าต่อไปจะเป็นการอธิบายความสามารถของ Enemy หรือตัวศัตรู ซึ่งศัตรูแต่ละตัวจะมีความสามารถที่แตกต่างกัน เช่น Enemy บางตัวจะโปร่งใสและเดินตามตำแหน่งของ Player มักจะออกมาจากท่อระบายอากาศ หรือบางตัวจะพุ่งใส่ Player เมื่อมองเห็น สามารถกระโดดเหยียบเพื่อทำลายได้ และบางตัวก็เป็นอมตะไม่สามารถทำลายได้ Tutorial หน้าสุดท้ายจะเป็นการอธิบายคุณสมบัติต่างๆของไอเทมที่มีให้เก็บตามด่าน เช่น โล่ที่เก็บแล้วจะสร้างเกราะให้กับ Player หรือคีย์การ์ดที่มีไว้ใช้เปิดประตู เป็นต้น และนี่คือทั้งหมดของ Tutorial ต่อไปจะเป็นการกลับหน้าเมนูหลักด้วยปุ่ม Home และกดเข้าไปที่ปุ่ม Play เพื่อเลือกเลเวล ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม เลเวล คือ Normal ปกติ Hard ยาก Nightmare ฝันร้าย ตอนนี้เราจะเลือกระดับ Normal เพื่อเข้าไปเล่นเกมในระดับปกติ
หลังจากเข้าเกมนะครับ จะมีเวลานับอยู่ สาม วิ จุดประสงค์ของเกมเลยก็คือการผ่านอุปสรรคต่างๆ เพื่อไปให้ถึงเส้นชัย คะแนนคือเพชรที่อยู่ตามแมป ผู้เล่นเลือกที่จะเก็บหรือไม่เก็บก็ได้นะครับ พอเราผ่านไปได้สักพักแล้ว เราจะเจอกับสายฟ้าที่ไล่หลังตามเรามา เพื่อให้เกมตัวนี้ยากขึ้น ถ้าผู้เล่นโดนสายฟ้าจะทำให้ game over เลยทันทีนะครับ หลังจากผ่านอุปสรรคต่างๆแล้ว เกมก็จะขึ้นหน้า Victory และจะสรุปคะแนนและเกรดที่เราได้ เกรดจะขึ้นอยู่ที่คะแนนที่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราชนกับศัตรูหรือตกหลุม เกมก็จะ over ทันทีนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มหยุดเกม ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นหยุดเคลื่อนไหวโดยทันที แล้วก็จะมีปุ่มปิดเสียง เล่นต่อ เล่นซ้ำ แล้วก็ปุ่มโฮมนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเกมที่เราพัฒนาขึ้นนะครับ
ขั้นตอนการสร้างเกม Side Scrolling ทู ดี เริ่มจากการออกแบบตัวละครของผู้เล่น ศัตรู ไอเทม ปุ่ม และฉากต่างๆ ภายในเกม หลังจากนั้นก็เริ่มทำการทำแอนิเมชันให้สิ่งต่างๆ ภายในเกมเคลื่อนไหวด้วยโปรแกรม Adobe Animate หลังจากวาดภาพและสร้างแอนิเมชันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาภาพทั้งหมดมารวมกัน เพื่อไปทำเป็นตัวเกมในโปรแกรม Construct ทู เริ่มจากการเขียนโปรแกรมตัวละครฉากและไอเทมต่างๆ เพื่อให้เกมสามารถเล่นได้ ต่อมาก็คือการออกแบบด่านและอุปสรรคต่างๆ เพื่อให้เกิดความท้าทายแก่ผู้เล่น และขั้นตอนสุดท้ายของการทดสอบเกม เพื่อค้นหาบั๊กและแก้บั๊กต่างๆ ของตัวเกม
และทั้งหมดนี้คือการพัฒนาเกม Side Scrolling ทู ดี ด้วยโปรแกรม Construct ทู กลุ่มพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ